ดีค่ะทุกคนหนุ่ยนะคะคลิปนี้หนูขอมีสาระนิดนึงนะคะพอดีทุกคนอาจจะสงสัยว่าคลิปหน้าเนี่ยหนูจะพาไปทัวร์ศิริราชเนี่ยทำไมหนูต้องไปศิริราชบ่อยๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหนูจะเป็นขาประจำโรงพยาบาลศิริราชเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยน้องหนูเคยป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะระยะที่สี่นะคะแต่แต่ตอนนี้หนูหายขาดมาแล้วประมาณสิบห้าปีนะคะก็ยังมีโรคหนึ่งที่หนูยังเป็นอยู่นะคะเป็นมายาวนานแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งมาเป็นหนักๆในช่วงหลังเนี่ยนะคะคือปีที่แล้วเองนะคะคือเป็นโรค cardiomyopathy นะคะหรือว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงนะคะคนปกติที่ควรจะบีบตัวอยู่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ของหนูเนี่ยบีบตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เครื่องที่ช่วยในการเรื่องการบีบตัวของหัวใจนะคะแล้วก็เครื่องนี้ก็เรียกว่าเครื่อง CRT-D นะคะย่อมาจาก Cardiac Resynchronization Therapy Defibrillator นะคะดังนั้นเครื่องนี้เนี่ยก็คือฝังอยู่ในตัวหนูที่บริเวณเหนือหัวใจที่ข้างซ้ายตรงนี้นะคะฝังเป็นการฝังอยู่ในตัวเลยนะคะโดยมีแบตเตอรี่อยู่ได้ยาวนานถึง สิบเอ็ด ปีค่ะดังนั้นเนี่ยหนูก็เลยต้องมาพบคุณหมอเพื่อทำการ monitoring หรือว่าเช็คเครื่องทุกๆหนึ่งเดือนแล้วเมื่อไหร่ที่หัวใจหนูมีการเต้นผิดจังหวะหรือว่าหยุดเต้นขึ้นมาเครื่องตัวนี้ก็จะมีการช็อคหรือว่ากระตุกกระตุกหัวใจขึ้นมาด้วยนะคะประหนึ่งเหมือนเป็นเครื่อง เอ อี ดี ย่อๆอยู่ในตัวนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเกิดวันนึงที่หัวใจหยุดเต้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เครื่องมันจะช่วยกระตุกหัวใจให้เราฟื้นขึ้นมาทันทีเลยค่ะตอนนี้ก็ happy มากๆค่ะแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะก็มีความสุขมากขึ้นได้ออกไปท่องเที่ยวหรือว่าได้ออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีความสุขมากขึ้นนะคะเพราะว่าเออเราก็มีอาการเหนื่อยน้อยลงแล้วก็ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากเดิมมากๆนะคะก่อนที่จะใส่เครื่องตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆก็ต้องขอบคุณคณะแพทย์ของทางโรงพยาบาลศิริราชมากๆนะคะที่ตัดสินใจช่วยทำการผ่าตัดแล้วก็ได้ใส่เครื่อง CRT-D นี้เข้าให้กับตัวหนูนะคะถ้าไม่ได้เครื่อง CRT-D ตัวนี้เนี่ยป่านนี้หนูอาจจะหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจหัวใจวายเสียชีวิตไปแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตอนนั้นจริงๆแล้วสภาวะของเรามีหัวใจทำงาน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์คือมันพร้อมที่จะเป็นลักษณะคือ sudden death เมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็คือเอ่อณจุดนั้นคือถ้าถ้าไม่ได้คุณหมอได้ถ้าไม่ได้คุณหมอช่วยในทำการผ่าตัดแล้วก็ตัดสินใจใส่เครื่องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงไม่มีเราในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกดีใจมากค่ะตัดสินใจถูกมากๆที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ